ขอนอบน้อมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นอบน้อมพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดาครูบาอาจารย์สืบกันมา หน้าเช้าๆอย่างนี้ ก็อยากจะพูดจากันเรื่อง 3D หรือ3ช่วง นะ ของวาระชีวิต มนุษย์เราถ้ามีโอกาสดำเนินชีวิต นะตามขั้นตอน ก็จะต้องสร้างแนวทาง3ระยะด้วยกัน ที่ จะต้องมีการฝึกฝนก็คือการมีสติ ไปด้วยที่จะต้องใช้ชีวิต นะทั้ง3ทางดังกล่าว นะเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าโบราณ คนโบราณก็จะมี อุบายต่างๆที่จะให้พวกเรา ได้มีการ ยั้งคิดมีการควบคุมพฤติกรรม ให้ตัวเองนั้นมีสัมมาคารวะ อ่อนน้อมถ่อมตนนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ก็จะให้เห็นว่าการที่จะใช้ชีวิต อยู่รอดปลอดภัยแล้วก็ทำให้มี สังคมนะครับ สืบทอดนะยาวนาน คำว่าไปดีมาดีนะครับ ท่ามกลางนั้น ก็ต้องอยู่ดีเช่นกันนะครับ ทีนี้สิ่งเหล่านี้ เราเห็นตำนานโบราณที่ใช้ชีวิต นะครับปลูกฝังกัน นะกล่าวถึงผู้หนึ่งผู้ใด ก็จะมีผู้ที่เกี่ยวข้อง ทำให้เกิด การระลึกถึง เมื่อเกิดการยั้งคิดระลึกถึงนั้นก็ทำให้มีสติ ก่อนที่เราจะได้พูด ก่อนที่เราคิด เรื่องหนึ่งเรื่องใด ก็ทำให้เรา มีการควบคุมพฤติกรรมของตัวเราเอง นะ ก็ทำให้รู้จักสิ่งที่ ตัวเรา อาจจะเป็นตัวเราเป็นอยู่ แล้วก็สำหรับผู้ที่เกี่ยวข้องกับเรา ก็ใจเขาใจเรา นะครับก็ทำให้มีชีวิต อ่อนน้อมถ่อมตนสัมมาคารวะ รู้จักผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ รู้จักสิ่งที่เป็นหมู่ญาติทั้งหลาย นะครับและกิจกรรมต่างๆที่เราใช้ชีวิต ท่ามกลาง ก็คือหน้าที่ต่างๆนั้น ก็มีความขยันหมั่นเพียร ศึกษาหาความรู้ แล้วก็มีการเอื้อเฟื้อแบ่งปัน นะครับ พวกเราที่ใช้ชีวิตแนวทางพุทธบริษัทสี่ ก็จะมีการเรียกสำนวนปลูกฝังนะครับ ตั้งแต่เยาว์วัยที่เรา สร้างน้ำจิตน้ำใจต่อกัน นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เรา เปรียบเทียบ กับสังคมยุคสมัยใหม่ซึ่งมีโลก สื่อสารกัน นะครับ ทำให้ เราได้น้อมพิจารณาความร่มเย็นความเป็นสุข ความพอดี นั้นจะเห็นว่าเรายังนิยม วัฒนธรรมอดีตซึ่งเราเคยผ่านเคยเกี่ยวข้อง กันมา วัฒนธรรมอดีตนั้น จะเห็นว่า มี คำพูดหรือการกระทำ นะครับ คำว่ามีจิตใจที่มีเมตตาต่อกัน นะครับ แล้วก็มีความกตัญญูนี่แหละนำหน้า นะครับไม่ได้หมายถึงสิ่งที่ ทุกคนนั้นมีสภาพหรือสภาวะเท่าเทียม กันเหมือนสิ่งที่เราได้เห็นได้ยิน ว่าโลกนี้มีสภาวะการเท่าเทียม แต่ความเป็นจริงนี่นะครับนั่นเป็นเรื่องกระแสความรู้สึก แต่สิ่งที่เราจะต้องสร้างความรู้สึก ให้เกิดความรู้สึกเท่าเทียมกันนั้น ก็เป็นเรื่องการใฝ่ดี นี่คือสิ่งที่เรามีการปลูกฝังตั้งแต่อดีต ของวัฒนธรรมประเพณี ต่างๆของเรา นั้นจะเห็นว่าเมื่อมีการปลูกฝังและซึมซับจนเกิดความคุ้นเคยเกิดความชำนาญ กลายเป็นความเป็นปกติ ของหมู่สังคมโบราณ นะทำให้เกิดความรู้สึก ชีวิตท่ามกลางในการที่ประกอบหน้าที่ ท่ามกลางนั้น ก็จะมีความรู้สึกมีสังคม นะครับ หลายหมู่หลายกลุ่มหลายคณะสืบทอดกันมา จนมีกำลังจนมีมวลชนที่สามารถ นะ ก็เรียกกอบกู้ชาติกอบกู้สังคม ให้มีวิถี ด้วยความ สามัคคีและแข็งแรง ร่วมใจกัน สิ่งเหล่านี้ทำให้เราได้ดูนะครับชีวิต พื้นฐานง่ายๆของการใช้ชีวิตของเรือนก็ดี หรือการใช้ชีวิตในสังคมต่างๆก็ดีนั้น จะต้องมีศูนย์กลางจุดที่มีวัฒนธรรมประเพณี ก็มีความละอายต่อบาปกัน ถ้าเกิดสั่งสมการที่มีความละอายต่อบาปกันนั้น นะครับสิ่งที่เป็นไม่ดีไม่งามต่างๆก็จะถูกการนะเขาเรียกบำบัด นะครับ จัดสรรให้ไม่เกิดขึ้น หรือไม่ให้เกี่ยวข้อง จะถูกปฏิเสธจากหมู่สังคมต่างๆนะครับ สิ่งนั้นนะเป็นของไม่ดี สังคมก็จะตักเตือนกันเอง นะครับทำให้แยกแยะ ในวัฒนธรรมประเพณี นะบุคคลที่จะใช้ชีวิตได้ดีนั้น ก็จะต้องมีสามดี ลักษณะเนี่ยนะฮะสังเกตดูยามเช้ายิ้มแย้มแจ่มใส ยามกลางวันนะครับ ก็ผ่อนคลาย ยามเย็นนั้นก็ต้องพักผ่อน เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราได้ยินได้ฟังเนี่ยมาแต่โบราณ ในวัฒนธรรมประเพณีนั้น ให้เราแอบสังเกตพฤติกรรมของเราก็คือทางกายวาจาใจ นะครับเพราะฉะนั้นสามดีก็ประกอบไปด้วย นะทั้ง การใช้ชีวิตของเรา ทางกายทางวาจา ทางจิตใจหรือความนึกคิดของเรา ถ้าเราจะใช้ชีวิตนะครับนั้นต้องมีการระลึกระวัง กายวาจาใจของเรา ก็จะทำให้เรานั้นไม่เบียดเบียนตนเองแล้วก็ไม่เบียดเบียนผู้อื่น จึงเข้าใจนะครับการที่จะคิด จะพูดจะกระทำนั้น ก็จะต้องมีการยับยั้งมีการใจเขาใจเรา พร้อมที่จะให้ความสุขตนพร้อมที่จะให้ความสุข ท่านทั้งหลาย ด้วยจิตใจของตัวเราเอง นะครับที่จะต้องปลูกฝังที่จะต้องสั่งสมเอาไว้ การที่ปลูกฝังนั้นเราจะต้องมีการระลึกมีการตรวจสอบตัวเราเอง ด้วยตัวเราเองนะครับอยู่ตลอดเวลา ตอนที่เรา ต้องหาอุบายต่างๆในเรื่อง การคิด การพูดและการกระทำของเรา นะครับความบกพร่องความผิดพลาดนั้นอยู่ที่เจตนา ถ้าเรามีเจตนาดี นะการคิด การพูด หรือการกระทำของเรานั้น ก็จะต้องสอดคล้องตรงกัน นะครับ คือมีเป็นที่เต็มไปด้วยผู้ที่มีศีล นะครับถ้าเรามีศีลเนี่ยเราต้องสำรวจพฤติกรรมของเรา นะครับ จากการที่เราคิดจากการที่เราจะพูด จากการที่เราจะกระทำนะครับ สิ่งเหล่านี้นะครับจะนำไปให้เรามีการสำรวจสิ่งรอบข้าง สิ่งที่เราใช้ชีวิต จากการทำหน้าที่ต่างๆนะครับเราจะมีความสุขมีความเจริญ มีความสมบูรณ์ในการใช้ชีวิตนั้น เราต้อง ระลึกถึงวัฒนธรรมศีลธรรมประเพณี บาปบุญคุณโทษนี่นะครับเป็นเรื่องที่เรา จะต้องสั่งสมกันเอาไว้ ถ้าเราไม่มี โอกาส สร้างบุญสร้างกุศลสร้างบารมี เราก็จะมีแต่ความทุกข์ความเศร้าหมอง นะครับโทษแต่สิ่งที่เป็นสิ่ง ผู้อื่นไม่ได้โทษตัวเราเอง ว่าเรานั้นเป็นผู้ที่กระทำ สั่งสมมาจะเป็นความดี หรือความไม่ดีก็ตาม เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้ ให้เราระลึกและยอมรับความเป็นจริงในสิ่งที่เรา เรียนรู้ความดีต่างๆในปัจจุบันกาล ก็จะทำให้เรานั้น มีการผ่อนคลายมีการบรรเทาความทุกข์ ที่เกิดขึ้นในใจของเราได้ นะครับเพราะฉะนั้นการที่เรา มีร่างกายมีชีวิตและก็มีสังคมนั้น เราจะต้องสำรวมระวังเสมอเรื่อง 3D คิด พูดทำเนี่ยนะครับ สำคัญอย่างยิ่งเราจะทำให้ ชีวิตของเราเดินทางไปสู่ความสามัคคี หรือจะเดินทางไปสู่ความแตกแยกเล้าฉาน ด้วยเหตุการคิดการพูดแล้วการกระทำดังกล่าว เราจะเห็นความเบิกบานในมวลสังคมที่เราได้แตะต้อง นะครับถึงแม้ว่า เราจะไม่ได้ ใกล้ชิดอยู่ด้วยกัน แต่เราก็ได้เห็นความร่าเริงความแจ่มใส การมีน้ำใจ ในการคิดในการพูดในการกระทำดังกล่าว ด้วยความบริสุทธิ์กัน สิ่งเหล่านี้แหละครับที่เราบอกว่าทำไมบุคคล ที่ มีการคิดการพูดการกระทำที่เหมาะสมนั้น ด้วยเหตุ การมีศีล ด้วยเหตุการยึดถือวัฒนธรรมความกตัญญู และได้พิจารณาธรรมในเรื่องชีวิตนั้นไม่เที่ยง ชีวิตนั้นเป็นทุกข์จึงได้สั่งสมไปด้วย บุญกุศลจากการคิดจากการพูดจากการกระทำนะครับให้เกิดประโยชน์ตนประโยชน์ท่าน ดังกล่าว สิ่งเหล่านี้ทำให้มีบุญและวาสนานะครับ ทำให้สืบลูกสืบหลานสืบสังคม เป็นอนุสรณ์กันเอาไว้ แล้วก็ไม่ต้องโฆษณานะครับเพราะสิ่งเหล่านี้เข้าไปอยู่ในจิตในใจนะครับทำให้ มีความรู้สึกต่อกัน นะครับเพราะฉะนั้นพวกเราทั้งหลายที่เป็นชาวพุทธบริษัทสี่นั้น สิ่งสำคัญมากที่เราจะต้อง คิดดีต่อกัน แล้วก็พูดดีๆให้กันและกัน แล้วการกระทำนั้นจะต้องให้ตรงกับการคิดการพูดและการกระทำของเรา นะครับทีนี้สิ่งต่างๆในโลกที่เป็นจริงนั้น ก็จะต้องมีวิถีทั้งสัมมาทิฏฐิ และก็วิถีมิจฉาทิฏฐิ ต้องอยู่ด้วยกัน ต้องอยู่ในโลกใบนี้ นะครับเพราะฉะนั้นเราจะเห็นสิ่งเหล่านี้มีหน้าที่ให้เราได้ดู ได้ปรากฏกัน เพราะฉะนั้นเราเคยได้ยินได้ฟังนะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่ครูบาอาจารย์ เจ้าฟ้ามหากษัตริย์พูดมาให้สังคมได้ยินได้ฟังว่า เราจะ อยู่สังคมที่ไม่ดี หรือ ดีนั้น เราก็อยู่ได้ แต่สิ่งที่เราจะมอบหมายสิ่งที่เป็น หน้าที่ ก็ควรจะต้องเลือก สรรสิ่งที่ดีนะบุคคลที่ดีมาทำหน้าที่ นะครับสิ่งเหล่านี้แหละครับเป็นเรื่องที่เรา เป็นกำลังใจที่เราได้ยินได้ฟังและเป็นเครื่องตักเตือน ตัวเรากัน นะครับ การที่เรา ได้ยินได้ฟังสิ่งที่เป็นความจริงนั้น ก็ทำให้เราได้ตักเตือนตัวเราเอง ที่เราจะต้องสั่งสมนะครับ แล้วก็มีการพัฒนาไปด้วย นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้ เราต้องมีความเพียร ในการที่จะคิด ในการที่จะพูดในการที่จะกระทำ ของตัวเรา นะครับ นั้นวัฒนธรรมในโลกกว้างยุคใหม่ ทำให้เราเห็นพืชภัยหรือภัยต่างๆที่เกิดขึ้นโดยธรรมชาติ เกิดขึ้นโดยการกระทำของมนุษย์เรา นะครับดินฟ้าอากาศนะครับไม่เป็นไปตามธรรมชาติ ซึ่งอดีตนั้นเราเคยสัมผัสความพอดี แต่ยุคใหม่ จะเห็นความไม่พอดี ก็เกิดจากมนุษย์เราจิตใจนั้นไม่ได้สั่งสมไปด้วย ความเมตตา นะครับ ความมีเขาเรียกศีลธรรม ที่เราเห็น ชีวิตมนุษย์เราใช้ชีวิตกันเพื่อตัวเพื่อตน ของตัวเอง นะครับเพราะฉะนั้นพวกเราทั้งหลายที่เราเรียนรู้ชีวิต เราต้องมีการพิจารณาสิ่งที่ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ของเรา นะครับใช้ชีวิตมาอย่างไร ประกอบหน้าที่อย่างไร และถึงชีวิตสุดท้ายหรือบั้นปลายชีวิตนั้น ท่านรู้สึก มีการวางใจไว้อย่างไรบ้าง สังคมทั่วไปมนุษย์เรานี่แหละครับก็จะเห็นความ โกรธความริษยาความยึดมั่นถือมั่น นะโลภโกรธหลงเนี่ยนะครับเป็นสิ่งที่เรา เป็นหัวข้อใหญ่ซึ่งเราเรียนรู้การพัฒนา เพื่อจะมีการบำบัดเพื่อจะมีการป้องกันให้สิ่งเหล่านี้ นะครับ มีในจิตในใจของเรา แต่สิ่งที่เราต้องทำการแก้ไขนั้นก็มีวิธีการ ในการที่จะฝึกการรักษาศีลฝึกการสร้างทาน นะครับแล้วก็ฝึกการเรียนรู้เรื่องความไม่เที่ยงต่างๆนะครับเพราะฉะนั้น เราจะเห็นว่าถ้าเรา ไม่ได้ใช้ชีวิตแนวทางพุทธบริษัทสี่ เราจะไม่ได้เห็นชีวิตของเรานั้นมีคุณค่า เราจะเห็นชีวิตของเราหรือชีวิตของสังคมนั้น เพียงแค่เกิดความโลภความ ตัณหากันทำให้เกิดเป็นตัวเป็นตน เท่านั้นสุดท้ายก็จะสูญเสียชีวิตกันโดยที่ไม่ได้เกิดประโยชน์ ตนประโยชน์ท่าน เพราะนั้นสิ่งต่างๆที่เรา ปลูกฝังกัน ก็เป็นเรื่อง ระลึก ในหลักเกณฑ์ของพระธรรมคำสอน ของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของเรา นะครับทำให้ชีวิตของเรานั้นมีโอกาส อยู่รอดปลอดภัยมีความขยันหมั่นเพียร มีศีลธรรมประจำกายวาจาใจของเรา คำว่าศีลธรรมนั้น ไม่สามารถ จะแข่งขันให้เสมอกันให้เท่าเทียมกัน เพราะธรรมชาติมนุษย์เราก็จะมีทั้ง กรรมกุศลกรรมและกรรมอกุศลกรรม ซึ่งเราได้เคยเกี่ยวข้อง ทำกันมาก็ทำให้เกิด การขุ่นเคืองการทะเลาะเบาะแว้งมีความโกรธ มีความริษยาต่อกัน เพราะสิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องปกตินะครับของมวลมนุษย์ต่างๆเราจะเห็นว่าหมู่สังคมนะเคยรักเคย อบอุ่น ดีๆต่อกันแต่ถ้ามีสภาพความไม่เท่าเทียมกันขึ้นมา และการฝึกฝนการอบรมก็ไม่มี อย่างนี้แหละครับก็ทำให้เกิดชีวิตอับเฉาเศร้าหมองปัทุษร้ายต่อกัน ด้วยเหตุของการสร้าง สั่งสมไปด้วย การฝึกการคิดการพูดการกระทำ นะครับไม่เท่าเทียมกัน นะครับเมื่อไม่เท่าเทียมกันเหล่านี้ ก็จะต้องมีการสั่งสมพัฒนานะครับ ทำให้มีการคิดการพูดการกระทำขึ้น ก็จะทำให้เรามีโอกาสนะครับสั่งสมไปด้วยคุณงามความดี นะครับ เมื่อเราสั่งสมคุณงามความดีเราจะเห็นตัวเราเองมากขึ้น นะครับเห็นจากการที่เรา มุ่งหวังและคาดหวัง นะครับ ในสิ่งที่เป็นหน้าที่ของเรา มีการรู้สึกตั้งใจ กุศลก็ดีตั้งใจเป็นอกุศลก็ดี นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้ เป็นเครื่องตักเตือนตัวเรา นะครับทำให้เรานั้นสร้างบุญสร้างกุศลสร้างบารมี นะครับทำให้ เรานั้นมีอำนาจมีกำลัง จากด้วยเหตุของบุญแล้วก็บารมี นะครับนั้นจะเห็นว่า อะไรที่เราเห็นความเสื่อม ของการหมดบุญหมดบารมี ก็คือความว่างเปล่านะครับการสูญเสีย การหมด การไม่เหลือสิ่งที่เป็น ความดีงามที่เกิดจากการคิด การพูดและการกระทำ นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเป็นเครื่องเตือนต่างๆเป็นศาสตร์ แห่งพุทธบริษัทสี่ในพระรัตนตรัย ซึ่งสามารถนะครับดำรงชีพ แล้วก็ใช้ชีวิต อย่างอยู่รอดปลอดภัย เพราะด้วยเหตุของความมี การสำรวม ระลึกถึงความกตัญญู ที่เรามีชีวิตแล้วก็มีหน้าที่ นะทำหน้าที่ของเราด้วยความสุจริตนั่นเองนะครับ ก็พอสมควรกับเวลาก็ขอน้อมนำคุณงามความดี ในพระรัตนตรัยมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ บิดามารดาครูบาอาจารย์และคุณของคุณงามความดี นะครับมอบหมายให้พวกเราพุทธบริษัทสี่ จงเจริญด้วยทานศีลสมาธิปัญญากันทั่วหน้า จากผู้พูดประสิทธิ์สุภศรีสวัสดีครับ